สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศ สว่างก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหวางใจคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับสว่างตอนนี้เนาะ กะสว่างกะสิลงไปเกี่ยวหญ้าเนาะ สิลงไปเกี่ยวหญ้าไว้ให้งัวมื้ออื่นเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้ออื่นนี่กะสิเป็นมื้อวันศีลเนาะ บางทีกะสว่างกะสิลงใส่ตักบาตรเนาะ ถ้าว่าสว่างบ่ได้ลงก็แม่นแม่เนาะ แม่นเฒ่าแม่เพิ่นสิลงเนาะ กะสว่างกะสิเกี่ยวหญ้าไว้พ่อแม่พี่น้อง แล้วกะสว่างกะสิออกมานาตอนเช้าเนาะ ออกมาเอาหญ้าให้งัวกินเนาะ บรรยากาศก็เย็นดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สงสัยสิเบิดฟ้าเบิดฝนแล้วเนาะ แต่กะพอตกอยู่กะบ่แฮงเนาะ พอเป็นฝอยๆ เนาะ ตอนนี้กะ เฮากะสิไปเกี่ยวหญ้ายามแลงเนาะ ปุกก็เห็นเบิดเลย มันกะบ่ได้แดดแฮงดอกเนาะ แต่กะถ้าบ่ใส่เหลื่อมตาเนาะ กะอยากเห็นหน้าอยู่ ถึงว่ามันสิบ่แดดกะตาเว็นกะอ่อนแล้วเนาะ ประมาณ 4 โมง ประมาณ 4 โมงครึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ลืมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่คืออุปกรณ์ <laughs> เดี๋ยวกระเป๋าบ่เอาหลายดอกเนาะ เอาหลายกะมันบ่อยากมีหญ้านะ ก็ขออนุญาตปรับเป็นกล้องหลังเนาะพี่น้อง โอ้โธ่ คิดว่าคน <laughs> เนาะ คิดว่าคนแขวนคอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นหุ่นไล่กาเนาะ ไก่ลงมากินข้าวเลย เพราะว่าข้าวออกฮวงแล้วเนาะ ไก่ก็ลงมากินข้าว เพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบนี้เนาะ แต่มันเป็นหยังบ่ย้านคือเก่าเลย ไก่นี่ก็เลย เก่งคือหยังนี่ ก็ไปเกี่ยวอยู่นาป้าเนาะ นาสว่างกะหญ้าก็บ่มีเนาะ หญ้าก็บ่มี กะนาป้านี่กะสิพอได้เกี่ยวอยู่ บรรยากาศยามแลงๆ เนาะ ข้าวกะฮวงบ่ใหญ่ปานใด ฮวงน้อย น้ำนาโนนก็บ่มีเนาะ ก็ยังดีเท่าว่าข้าวออกฮวงแล้วบ่มีน้ำ ก็สิบ่อยากตึงปานใดเด้ มันบ่มีน้ำเนาะ หญ้าก็หญ้าแบบนี้เนาะ อยู่คันนาสว่างกะ มันเป็นตาหน้าเกี่ยว มีแต่หญ้ายุบ สว่างก็สิตั้งกล้องก่อนเนาะ ตั้งกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เกี่ยวหญ้าก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ บ่ได้ไปทางใดก็ออกมานา แต่ละมื้อก็ได้ ถ้าบ่ได้ออกนอกบ้านก็ออกมานา เกี่ยวหญ้าเลี้ยงงัวเนาะ แล้วเฮาก็สิใส่ถุงมือ <laughs> ถุงมือกับคนละสี ข้างซ้ายสีหนึ่ง ข้างขวาสีหนึ่งเนาะ ตัดแล้ว ถุงมือนี่ก็ใส่ประมาณสองสามเทื่อนี่ก็ขาดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่หมั่นบ่เหนียวเนาะ ถ้าบ่ใส่มันบาดมือเนาะ บ่อนใดกะ ถ้าบ่อนบ่มีหนามหญ้ายุบไคแน่เนาะ ถ้ามีหนามหญ้ายุบเนาะ มันสิบาดมือพ่อแม่พี่น้อง หญ้าก็บ่ยาวปานใด แต่ก็สั้นอยู่ เกี่ยวกองไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่อันกระสอบ ถ้าว่าหญ้าบ่อึดกะคือสิสบายอยู่ดอกเนาะ เกี่ยวหญ้าก็ได้ นาไผก็อยากอึดเด้ มื้อเช้านี่ก็เกี่ยวแล้วเนาะ แต่สว่างบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็สว่างก็มาเกี่ยวตอนแลงก็พอดีได้มีโอกาสได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามีไผอยากเบิ่งหรือบ่ ก็สว่างก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> หญ้านี่ก็ให้เกี่ยวนาไผนามันแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเกี่ยวนาคนอื่นบัดเพิ่นก็ไว้ให้งัวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็แพง สว่างเกี่ยวได้แต่นาป้าเนาะ ก็อันที่ว่าบ่แม่นนาพี่น้องก็สว่างก็บ่ได้ไปเกี่ยว เพราะว่าเพิ่นก็แพงไว้ให้งัวเพิ่นเนาะ หญ้ากะแก่เลย งัวนี่บางโตมันก็บ่อยากกินเนาะ หญ้าแก่ มันสิมักกินแต่หญ้าอ่อน แต่ว่างัวของสว่างเองบัดบ่เลือกหญ้าเนาะ เพราะว่ามันหิว เอา ก็ตกคันนาเลย น้ำยังยุบเปาะมือ โอ้ ฮ้อนเด้ ก็ลุกมาออก ฮ้อนเลยเนาะ อุ้ย มีผู้จับกล้องให้เนาะ ก็เที่ยวย้ายแต่กล้อง ฮ้อน ฮ้อน น้ำยายุบ แต่น้ำยายุบ ตัดเอาก่อนน้ำยายุบ ຢ້ານແຕ່ງູນຳຄັນນາຫັ້ນແຫຼະ ຄັນນາຫົກໄປ ບໍ່ມີງູໃຄຢູ່ເນາະ. ອອກມານີ້ກ່ອນ. ອ້າຍ ຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊົາເມື່ອຍກ່ອນເນາະ ຮ້ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ. ສະຫວ່າງກະຊິຢຸດເຊົາເມື່ອຍກ່ອນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຮ້ອນເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ທາງໃນເພິ່ນກະກ່ຽວເຂົ້າເດ້ ເພິ່ນຫວ່ານເນາະ ນາຫວ່ານເພິ່ນ ເພິ່ນຢອດເອົາເນາະ ແຕ່ຫົວປີເພິ່ນກະໄດ້ກ່ຽວກ່ອນໝູ່ ຜູ້ເພິ່ນຄົນນີ້ ດຳຫຼ້າກະຍັງຫາກະອອກກໍມີ ອອກແລ້ວກໍມີເນາະ. ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ເບິ່ງບັນຍາກາດຍາມແລງ. ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ທີ່ວ່າສະຫວ່າງແກ່ງກ້ອງໄວເນາະ ອາດຊິຕາລາຍເນາະ. <laughs> ເຂົ້າກໍບໍ່ງາມປານໃດແຖວໂນ້ນນີ້ເນາະ.
ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามารับชมคลิปของสว่างแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณานำ ถ้าสว่างว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ